สำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ นี่คือดวงของคุณก่อนอื่นเลยพี่หมอจะเปิดดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักให้สำหรับคุณวันที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะ เลือกไพ่หนึ่งใบพี่หมอจะเปิดให้2ใบนะคะ มาดูกันเลยค่ะนะคะสำหรับคนเลือกไพ่ใบแรกความรักของคุณวันนี้ว้าวอัศวินเหรียญแฟนคุณจะ support คุณสำหรับใครกับคนรักเจรจาพูดคุยเรื่องเงินเนี่ยและรอคอยข่าวดีและรอคอยให้แฟนส่งเงินมาให้คุณจะได้รับข่าวดีจากแฟนค่ะนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีได้ความรักที่ดีได้เงินที่ดีได้คน support ด้วยนะคะไพ่ใบแรกใครชอบคำทำนายนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ค่ะค่ะ ต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานของไพ่ใบที่2คนที่เลือกไพ่ใบที่2ไพ่ขึ้นว้าว Page of the Cup คุณจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวเรื่องความรักเข้ามาวันนี้แฟนจะพูดคุย แล้วก็เอาใจคุณเป็นพิเศษนะคะ ตกลงเจรจาอะไรกับแฟน แฟนเห็นด้วยแฟนตอบตกลงนะคะสำหรับคนโสดมีแฟนแน่นอน ระวังคนอายุน้อยมาชอบด้วยนะคะ ได้ไพ่เด็กนะคะ ก็เป็นพลังงานที่ดีอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ดีต่อใจสำหรับคุณ ถ้าใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ค่ะค่ะ